สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาเดินนะคะ จะตัดหญ้าอีกแล้วนะคะ ตั้งชามาตั้งแต่ตอนเช้า ก็ไม่ได้ทำนะคะ พอดีเลยออกไปซื้ออาหารแมว นี่หญ้ารกอีกแล้วนะคะ ตรงแท้งน้ำเดี๋ยวจะต้องตัดนะคะ เพราะว่า แท้งน้ำรั่วนะคะ ทางอบต.ส่งข่าวมาว่า อีก สองสามวันเขาจะมา อุดรูรั่วของแท้งนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่เตียนๆให้เขาสักหน่อยนึง ไหนๆก็เนาะ ทำงานร่วมกันก็อย่างนี้แหละ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ นี่รกบึ้งบังเลย แต่ปีนี้ก็ยังดีนะคะ ที่ทำให้เตียนได้ตลอด นี่เห็นไหมคะ น้ำรั่วมาแต่ข้างบนนะคะ นี่ ลองเรียนไปหลายรอบนะคะ กว่าจะกระเตื้องขึ้นมาได้ ส่วนทางนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เจ้าเลอะเทอะ กับเจ้าไข่ต้ม อันนี้ก็เป็นส่วนฤาษีผสม แห้งหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเพราะอะไร เพราะว่าเขาอายุเยอะหรือเปล่า ต้น ทองนพเก้า หรือว่าต้นชะแมบทอง ไม่รู้ตัวอะไรกินหมดนะคะ ใบไม่เหลือเลยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งจะตัดหญ้าเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่ อันนี้สวยสวยมากๆ สวยถูกใจจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือ น่าจะเป็นสาวสันทรายนะคะ ส่วนอันนี้ก็ตรีชฎา ก็จะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างนะคะนี่ อันนี้เจ็ดสีไม้โบราณนะคะ เป็นโกศลเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นช้างกินเลี้ยงนะคะ โอ้ยใบสีทองสวยมากๆ อันนี้ก็แล้วแต่เขานะคะ ว่าเขาจะเกิดขึ้นมาเป็นสีอะไร ต้นนี้เป็นสีทอง แต่ต้นนี้เป็นสีเขียวนะคะ ก็คือโคนเดียวกันนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจ ว่าชื่ออะไรนะคะ ลืมนะคะ ทำงานช่วงเย็นก็จะดีหน่อยนะคะ นี่ก็เตียนแล้วนะคะ เตียนเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเหลือทางนี้อีกนิดนึงนะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ตัดหญ้าด้วยกันนะคะ ใครว่างมาช่วยบ้านไร่วังพยอมตัดนะคะนี่ค่ะในส่วนคุณตาลกอีกแล้วนะคะ ก็เหลือเหลือตรงนี้อีกนิดนึงเดี๋ยวตัดนะคะนี่ค่ะ แต่ทางนี้ก็เตียนหมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ให้แม่ไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ